สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Terraria วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน Master Mode กัน ภารกิจของเราก็ ฆ่า Moon Lord บอสตัวสุดท้ายให้ได้ วันแรกก็ตัดไม้กันก่อนเลย ตัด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  อย่านะ ทำไมน้องชอบเดินมาชนจังเลย เข้ามาเจ้าสลาม นี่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  อืมเรียบร้อย โอ้ได้ อะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคือรูปพีชอย่างนั้นเหรอ เฮ้ เฮ้ อ๋อ หากระเป๋าไม่เจอ โอ้ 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 ไม่ได้เล่นนาน โอ้ อะไร drop อีกแล้วเนี่ย นี่คืออะไร แป๊บๆก็ drop เลมอน นี่เนี่ย กระโดดหลบ ไม่ เรายังไม่อยากฆ่าน้องตอนนี้ ขอย้ำว่าแค่ตอนนี้เท่านั้น สิ่งจำเป็นอย่างแรกเลยในการเอาชีวิตรอดก็ บ้าน ใช่ เราต้องสร้างบ้าน ต่อไปก็ครับครับว่างเลยมาดีกว่าเอาเอา เอาประตูประตูประตู นี่ คืออะไรเนี่ย ดูเป็นบันไดวนก็บันบันมัน ก็บันไดวนแหละไป แค่แค่นี้แหละ โอเค แล้ว แล้วทำไมซอมบี้มันมาทางเดียวเนี่ย ฝั่งนี้ไม่เกิดเหรอ อ่ะ โอ้บ้านบ้านคุณนี่ดีนะ โอ้ตรงนี้น่าเข้า หายหายตีได้ตีให้หมด เฮ้ย อะไรวะ ว้า คอรับท็อต เดี๋ยวนะ โอ้ โอเค ชี่ ศพใครวะเนี่ย เชี่ย เล็กจังวะ ไหน ไปไหนละ ว้า เชี่ย สเตลคิวเหรอ ขุดไปนี่ก็ได้ ดิน ไม่น่าเล่นแบบใหญ่เลยโอ้โห ลงไปตรงนี้ไม่กว่าจะลงไปสุดยังยังไม่ไหว ลงไปสุดก็ได้ โอ้ โอ้ดู วะ โอ้ มีกับโอ้ตัวนี้ เฮ้ย ล็อก ล็อกตัวสิ ไกด์ลุมยิงมันไกด์ ไอ้เชี่ยไกด์ลูกธนูหมดแล้ววะ เออ โอ้โห สี่โก โอ้ เออ เราว่า ต่อ part หน้าดีกว่า